สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ต้อมแล้วก็พี่แมวพี่แหมวใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ต้อมค่ะ ซื้อรถกับทางพี่ซันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม อ๋อดีมากครับประทับใจ เป็นการซื้อรถที่ได้ความรู้มากขึ้นได้คำแนะนำเยอะมาก
เจอกันยังไงคะพี่
เจอกันเหรอครับอาจจะต้องเรียกว่าโดยบังเอิญมั้งฮะ <laughs> บังเอิญก็คือปกติจะขับรถผ่านเส้นนี้อยู่ประจำ
บังเอิญแบบไหนอะคะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เห็นป้ายฟอร์ดขึ้นมาพอนึกจะซื้อฟอร์ดก็เลยนึกถึง
ถึงที่นี่ใช่ไหม
ว่าน่าจะลองที่นี่ก่อนเพราะเราเห็นอยู่ทุกวันนะครับ
ได้ไปที่อื่นมาบ้างหรือยังคะ หรือว่ามาที่นี่เลย
ที่อื่นก็ถามดูเบื้องต้น เท่านั้น นะฮะแล้วก็มาตัดสินใจที่นี่
แสดงว่าพี่ซันต้องมีของดีอะไรแน่เลย
ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่มาจากเขา
อื
นะฮะ
ม ได้คำแนะนำใช่ไหมคะ
ครับคำแนะนำแล้วก็การดูแล รวมทั้ง หลายๆอย่างที่ปกติเป็นคนที่ซื้อรถ บ่อยอยู่ ก็ ลักษณะเซลล์แบบนี้เพิ่งเคยเจอที่นี่
ค่ะ อื
นะครับก็ถือว่าดี
ม ค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวรถโอเคฮะ คือ Ford เป็นอะไรที่เคยใช้แล้วก็เชื่อในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า คิดว่าเทคโนโลยี จะเกินความสามารถในการใช้หรือเปล่าก็เลยไม่กล้าใช้ ก็คราวนี้มาถึงบอกว่ามาปรึกษาเซลล์แล้วเห็นว่า มันไม่น่าจะยากมันน่าจะทำได้แล้วก็เขาคงให้คำปรึกษาไปตลอดนะฮะก็เลยตัดสินใจเลือก
เอ็มบอกว่าเคยใช้ฟอร์ดอยู่แล้ว
ครับ
มีอะไรสะกิดหรือว่ายังมั่นใจกับการที่ยังเลือกใช้ฟอร์ดอยู่คะ
สิ่งที่มั่นใจก็คือ ความแตกต่างกับรถแบรนด์อื่น
ค่ะ
คือก็ใช้อยู่หลายแบรนด์อยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่า Ford ในอดีตกับวันนี้อาจจะต่างกันเนื่องจากในอดีต ยังมีหลายอย่างที่มันทำให้เกิดปัญหาอันนี้ต้องบอกตามตรงนะกับ
ค่ะ
สิ่งที่มันออกมาทางสื่อ
ค่ะ
ทางอะไรต่ออะไร ก็สุดท้ายก็คือต้องมาลอง
อืม คำเดียวสั้นๆเลยค่ะ ต้องมาลอง แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ ดีทีเดียวเลย นะครับ
ผ่านบ่อยแล้วมาครั้งแรกด้วย
ใช่ฮะเป็นตัวเลือกแรกเลยเพราะเราเห็นฟอร์ดที่นี่ ค่อนข้างจะบ่อยคือทุกเช้าแหละขับรถ
ค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ อยากจะให้ทางพี่ต้อมเป็นตัวแทนครอบครัวฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาพระราม 5 กับเซลล์พี่ซันนิดนึงค่ะ
ครับอย่างที่บอกฮะ ถ้าจะซื้อรถ โดยคิดว่ายังไม่รู้จัก รถมากพอยังไม่เข้าใจในเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่ง Ford มีเยอะมาก ผมแนะนำที่นี่ฮะ คิดว่าลูกค้าน่าจะได้คำตอบที่มากกว่าที่ต้องการทีเดียว
ค่ะ
ดีครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่แมวแล้วก็ขอบคุณพี่ธนวัฒน์มากนะครับ ดีใจนะครับที่ได้เจอกับพี่ธนวัฒน์อะไรอย่างเงี้ยก็พี่ธนวัฒน์ก็มาคุยรายละเอียดกับซันแล้วก็ตัดสินใจจองเลยตอนแรกก็ คุยกันว่าพี่ธนวัฒน์เนี่ยขายรถเก่าไปแล้วไม่มีรถใช้ซันก็ ทำในเรื่องของไฟแนนซ์แล้วก็ปรากฏว่ากังวลว่าจะช้าอะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้ครับเซ็นเช้าแล้วก็ประมาณบ่ายสองก็อนุมัติแล้วแล้วก็แต่งรถกันอะไรอย่างเงี้ยครับจนแบบวันนี้ได้เจอแล้วก็แต่งรถออกมาสวยมากๆแล้วก็
โอ้
เลยครับ
วันนี้เป็นวันดีด้วยพี่ธนวัฒน์ก็ให้อั่งเปาซันมาด้วย
ต้องทำยังไงคะตามธรรมเนียมจีน
<laughs> ก็ขอบคุณนะครับ
ก็ต้อง ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ด้วยนะ
<laughs>
โอเค
คะ
ครับ
ครับเช่นกันครับ
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะค
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ